เปิดตาดอกว่าสำคัญแล้วได้ดอกแล้ว แต่จะผสมเกสรยังไงให้ได้ผล ถ้าไม่ได้ผล เท่ากับที่ผ่านมาเจ๊งแน่นอน ต้นใหญ่แต่ลูกมีแค่นิดเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ดอกเยอะแต่ลูกเหลือแค่นี้ ขาดทุนเจ๊งย่อยยับแน่นอน ดอกเยอะไม่ได้แปลว่าลูกดกนะครับ สาเหตุที่ดอกเยอะแต่ไม่มีลูก เพราะผสมเกสรไม่สมบูรณ์ หลายท่านอาจจะใช้ยาไปฉีดในช่วงผสมเกสร บางท่านใช้ยาร้อนด้วยซ้ำแบบนี้ยังไงลูกก็ไม่เหลือครับหนำซ้ำอาจจะทำให้ดอกร่วงหมด วันนี้ผมจะมาแนะนำเคล็ดลับช่วยผสมเกสรที่ชาวสวนทุเรียนมืออาชีพส่วนใหญ่ใช้กัน นั่นก็คือหนึ่งเลยเราต้องทำให้เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียมาชนกันให้ได้ โดยการเขี่ยนะครับ โดยการเขี่ยควรเขี่ยในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดอกทุเรียนบาน เกสรตัวเมียจะเปิดรับเกสรตัวผู้ ให้ทำการเขี่ยละอองเกสรตัวผู้ และนำไปแตะที่ยอดของเกสรตัวเมีย สอง อีกวิธีหนึ่งคือการใช้ยาหรือฮอร์โมนกระตุ้นในการช่วยผสมเกสร ซึ่งฮอร์โมนที่สำคัญ สาม ชนิดนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง จิบเบเรลิน ออกซิน และไซโตไคนิน แต่อัตราส่วนที่เหมาะสมคือต้องมีจิปสูงที่สุด รองลงมาเป็นไซโตไคนิน และออกซิน ในอัตราส่วนที่ถูกต้อง ถ้าคุณฉีดพ่นผิดและใช้ออกซินในปริมาณที่มากเกินไป ออกซินจะไปกระตุ้นทำให้เกิดการแตกยอดแทน เพราะฉะนั้นคุณจะผสมเกสรไม่สำเร็จ ดังนั้นคุณต้องกระตุ้นให้จิปมีปริมาณมากที่สุด ในอัตราส่วนที่เหมาะสม เพื่อหยุดการกระตุ้นการเกิดยอดอ่อน อัตราส่วนของออกซินและไซโตไคนิน เป็นอัตราส่วนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตเป็นหลัก ส่วนจิปนะครับจะช่วยในเรื่องของการผสมเกสร แต่ทั้งหมดนี้จะทำงานสอดคล้องร่วมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสมเท่านั้น เนื่องจากจิปเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นในการยืดขยาย เพราะฉะนั้นจิปจะทำให้เกสรตัวเมียขยายใหญ่ขึ้นและเปิดรับได้นานกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะครับสำคัญคือจะต้องมีสารที่กระตุ้นทำให้จิปทำงานได้เป็นอย่างดี ก็คือตัวแคลเซียมโบรอนนั่นเองครับ โดยปกติแล้วแคลเซียมและโบรอนเป็นธาตุที่พืชดูดซึมได้ยากมาก ดังนั้นการจะให้แคลเซียมโบรอนกระตุ้นทำงานของจิปจึงเป็นไปได้ยากเช่นกัน ซึ่งวันนี้เรามีนี่เลยครับ อีโคพัทผสมเกสร ใน อีโคพลัสผสมเกสรมีตัวช่วยที่ทำให้ฮอร์โมนจิปทำงานได้ดี มีอะมิโน ยี่สิบสอง ชนิด และยังมีสารอื่นๆที่ทำให้ทุเรียนมองว่าตัวเองมีอาหารเพียงพอทำให้ไม่สลัดดอกทิ้ง นอกจากนี้เมื่อผสมเกสรแล้วสิ่งที่สำคัญคือพืชต้องการพลังงานอย่างมากมาย นั่นก็คือคาร์บอนที่อยู่ในรูปของแป้ง แป้งตรงนี้เองที่พืชต้องการเอาไปเป็นพลังงานทำให้ดอกสามารถอยู่ได้ ดังนั้นถ้าพืชผสมเกสรเสร็จแล้ว พืชก็จะเช็คว่าในใบและลำต้นมีปริมาณคาร์บอนเพียงพอหรือเปล่า หรือปริมาณแป้งเพียงพอหรือไม่ที่สะสมอยู่ถ้ารู้สึกว่าไม่เพียงพอก็จะทำให้สลัดดอกทิ้งเพราะสุดท้ายทุเรียนจะไม่เก็บดอกไว้เพราะรู้สึกว่าอาหารยังไม่เพียงพอในอีโคพลัสผสมเกสรมีอาหารของพืชที่กินได้ดีก็คืออะมิโน ยี่สิบสอง ชนิดและนอกจากนี้ยังมีพลังงานอื่นๆที่กระตุ้นการทำงานของฟอสฟอรัสทำให้พืชมองว่าตัวเองมีพลังงานอยู่สม่ำเสมอจึงไม่มีการสลัดดอกทิ้ง จึงทำให้ติดผลได้อย่างแน่นอนเนื่องจากผสมเกสรสมบูรณ์และนอกจากนี้นะครับใน อีโคพลัสเป็นแคลเซียมโบรอนที่ช่วยทำให้ขั้วเหนียวขั้วดอกเหนียวขั้วผลเหนียวผลสวยไม่ปริแตกหนามไม่แตกแน่นอนครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อ อีโคพลัสผสมเกสรสามารถทักมาที่ช่องแชทเพจนี้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ